สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาเฉลยใบงานที่ สิบ เรื่องการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก และการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ การคูณจำนวนเต็มนั้น มีหลักในการจำง่ายๆอยู่ สี่ ข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะสรุปให้ดูนะครับอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเลยครับ การคูณจำนวนเต็ม ข้อที่หนึ่งจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มบวก จะเท่ากับจำนวนเต็มบวก จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนะ ต่อไปข้อสองจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มลบ จะเท่ากับจำนวนเต็มลบ ข้อสามจำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มบวก จะเท่ากับจำนวนเต็มลบ ข้อสี่ข้อสี่อื่นบ้างข้อสี่จำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มลบ จะเท่ากับจำนวนเต็มบวกนะครับ มีอยู่สี่ข้อ ง่ายๆสั้นๆเนี่ยการคูณจำนวนเต็มทั้งหมดครูสรุปให้ เหลือแค่สี่ข้อนะครับ แต่สำหรับใบงานนี้นะครับ จะใช้อยู่สองข้อก็คือข้อที่หนึ่งและข้อที่สี่ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบจะเป็นอะไร <coughs> เป็นบวกเสมอ ถูกต้องไหมครับนี่อ่ะมาดูใบงานนะครับ ข้อแรกบวกคูณบวกมันได้อะไรครับ เนี่ยบวกคูณบวกได้บวกนะครับ บวกคูณบวก ฉะนั้นอันนี้ได้บวกหมดเลย ก็คูณปกติเหมือนกับตอนที่เราเรียนมาในระดับชั้นประถมศึกษานะครับหกสี่ยี่สิบสี่แปดห้าสี่สิบหกสิบหกนี่สิบสองคูณเจ็ดแปดสิบสี่สิบสามคูณแปดเอ่อร้อยสี่ยี่สิบห้าคูณเก้ายี่สิบห้าคูณเก้าสองสองห้าอืมไปตัวเลขนะเอาสี่เหลี่ยมสามสิบเก้าคูณสิบก็เป็นสามสิบเก้าคูณหนึ่งเป็นสามสิบเก้าเติมศูนย์จุดหนึ่งสามร้อยเก้าสิบสี่สิบสามคูณสิบเอ็ด สี่สิบสามคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ได้ สี่ เจ็ดสามนะครับ ห้าสิบเจ็ดคูณสิบสอง ได้ หก แปดสี่ หก สิบแปดคูณ สิบสี่ ได้ เก้า ห้าสอง นะครับ นี่คือจำนวนเต็มบวกคูณกับ จำนวนเต็มบวก นะครับ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งแถวเลย นี่ ต่อมาครับ รูปแบบต่อมาจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบ เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้จำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบมันได้จำนวนเต็มอะไรครับ เต็มบวกนั่นเองนะครับ อ่ะ สี่คูณสี่ สิบหก แปดคูณหก สี่สิบแปด สิบเอ็ดคูณแปด แปดสิบแปด สิบสองคูณเจ็ด แปดสิบสี่ สิบสามคูณเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยี่สิบห้าคูณห้า ร้อยยี่สิบห้า สามสิบเก้าคูณ สิบ สามร้อยเก้าสิบ ห้าสิบสองคูณ สิบสอง อ่ะตัวที่ห้าสิบสามคูณ สิบสองอ่ะมาทดเลขบ้าง ห้าสิบสามคูณสิบสอง อ่าไปทดเลขลงนะ ไม่ใช่ ลอกคูณจดจดจดลงเลยนะครับ อ่า ทดเลขด้วยนะครับ ห้าสิบเจ็ดคูณ สิบสอง หกแปดสี่นะครับจำนวนเต็มลบคูณกับลบมันได้บวกนะครับดังที่ครูยกตัวอย่างไปข้างต้นนะ หก สิบสามคูณสิบสาม ลบหกสิบสามคูณสิบสามก็เป็น แปดร้อยสิบเก้า อ่านะครับ ง่ายๆการคูณจำนวนเต็มนะครับ มีให้พิจารณาอยู่ สี่ข้อใหญ่ๆสี่ข้อสั้นๆเลยสรุปทั้งบทการคูณจำนวนเต็มนะครับได้สี่ข้อแบบนี้ อ่าก็ข้อที่หนึ่งท่องแบบนี้ครับ บวกคูณบวกได้บวกข้อสองบวกคูณลบได้ลบข้อที่สามลบคูณบวกได้ลบข้อที่สี่ลบคูณลบได้บวกเราสังเกตเห็นว่า เครื่องหมายที่มันเหมือนกันมันคูณกันได้อะไรได้บวกเห็นไหมครับ เครื่องหมายที่มันเหมือนกันมันคูณกันได้บวก นี่จำง่ายๆแค่นั้นเอง นะครับอ่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับในการเรียนออนไลน์ใน ครั้งนี้ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ